สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ ในวันที่ฝนตกค่ะพี่น้อง ตกอีกแล้ว ตกอีกแล้ว ตกโลดว่าแต่อย่าลมอย่าฟ้าฮ้อง อย่าฟ้าเหลี่ยม ท้องฟ้ากำลังเป็นแบบนี้ ย่านหมดมื้ออยู่พี่น้อง นะคะ เป็นจั่งใดน้อพี่น้อง ทางพุ้นฝนตกดีบ่ ทางนี้ตกแฮงละค่ะ ตกแฮงแล้ว สัญญาณเราก็ไม่ค่อยจะดีนะคะ สัญญาณ เอ้า มีพัสดุมาส่ง เดี๋ยวขอแกะดูก่อนนะจ๊ะ มันคืออะไรล่ะ อ๋อ หมูหยอง หมูหยองมาแล้วค่ะ แบรนด์เก๋สุพัตรานะคะ พี่น้องค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ สินค้าของเราเพิ่งมาถึงนะคะ มาพร้อมกับฝนตกด้วยนะคะ มาพร้อมกับฝนค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งข้างล่างพร้อมกันว่ามันเป็นอหย่าง มีสองชั้นค่ะพี่น้อง โอ้ ฝนคือแฮงแท้ หมูหยองแล้วก็กุนเชียงค่ะ พี่น้องคะ มีแบรนด์ติดมาด้วยนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง ช่วยอุดหนุนหน่อยนะคะ พี่น้องคะ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้ว รอตั้งนาน สงสัยเขาผลิตอยู่ สงสัยเขาผลิตอยู่นะคะพี่น้อง แบรนด์ ฝนตกแฮงค่ะพี่น้องคะ อยู่ข้างนอก ตอนนี้เราก็มาส่งชากินนะคะ นี่ ตื่นขึ้นมาต้องกินสามอย่างนี่ค่ะพี่น้อง น้ำหอมน้ำสเตย์ลงไป อันนี้คือบีบบักนาวใส่เด้อค่ะพี่น้อง น้ำชา ลด พุงลดน้ำหนักค่ะ ต่อมาก็จะเป็นน้ำขิงนะคะ แล้วก็จะเป็นกาแฟค่ะ เราจะกินกาแฟนะคะ นี่ละเป็นหยังเก๋คืออยู่ได้แต่ละมื้อเขาบ่กินพี่น้อง คือสามแก้วนี่อยู่เลยค่ะ บ่จ่อยให้มันรูปไป เดี๋ยวขออนุญาตส่งก่อนนะคะ รอมันเย็นค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้เราสิมาทำการตำบักหุ่งนะคะ วันนี้สิพาพี่น้องมาตำบักหุ่งค่ะ เอาพริก 100 เม็ดนะคะ เพราะว่ามันสิเผ็ดโพด ใส่กระเทียมค่ะ
ชูรส
คือ
ชูรส
ผงนัวค่ะ ใส่หน่อย ใส่หน่อย แซ่บหน่อย ใส่หลาย แซ่บหลาย อันนี้คือน้ำตาลปี๊บ มะเขือเทศมันคือบ่มี ขอมะเขือเทศหน่อยค่ะ มีบ่ พริกกันละ แตว โอ้ พี่น้อง น้ำปลาร้าสิริพรนะคะ โอ้ว้าหูน้ำปลา
ใส่บักนาวผงชูรสอีก
มะเขือเทศบ่มีพี่น้อง ลงจะนากู เอาสิเฮ็ดรสเปรี้ยวหวานค่ะพี่น้อง โอ้ย ชิมบ่ทัน เอาซิม
คือบ่มีอันนั้นเนาะ แนวที่ให้เฮาไปลวกปลาหมึกมา มาใส่เนาะ
นัว เข้าไป มา สต็อป อุ้ย บ่ยวน ไป